ขณะนี้พบปลาหมอคางดำในน้ำทุกแห่งค่ะทั้งคลองธรรมชาติน้ำกร่อยและในบ่อเลี้ยงแต่ว่าในทะเลยังไม่เจอผู้เชี่ยวชาญด้านทะเลอาจารย์ธรธำรงนาวาสวัสดิ์บอกว่าการระบาดของปลาหมอคางดำสร้างหายนะต่อระบบนิเวศชายฝั่งอย่างแน่นอนและแม้จะยังไม่เจอการระบาดตามเกาะกลางทะเลแต่เป็นสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังค่ะ หลังจากมีข้อมูลในโซเชียลมีเดียจากเพจที่อ้างว่าพบปลาหมอคางดำในทะเลในจังหวัดระยองชาวบ้านลองหว่านแหที่ชายหาดแม่รำพึงจับปลาน้ำจืดได้หลายชนิดค่ะและคาดว่าไหลมาตามคลองธรรมชาติออกสู่ทะเลแต่ยังไม่พบปลาหมอคางดำคราวนี้ผู้สื่อข่าวลองย้อนกลับไปสำรวจในเส้นทางน้ำในคลองธรรมชาติคุณผู้ชมคลองนี้น้ำในคลองจะไหลลงสู่ทะเลไปยังปลายน้ำก็คือเมื่อสักครู่นี้ที่เราไปสำรวจกันนะคะทีนี้ลองย้อนกลับเข้ามาดูในคลองซึ่งเป็นน้ำกร่อยคราวนี้พบปลาหมอคางดำ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธรธำรงนาวาสวัสดิ์นักวิชาการด้านทะเลและสิ่งแวดล้อมและอาจารย์ประจำภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเลคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แสดงความเป็นห่วงค่ะว่าถ้าปลาหมอคางดำลงทะเลระบบนิเวศที่จะได้รับผลกระทบก็คือหาดทรายหาดเลนป่าชายเลนและแหล่งหญ้าทะเล อาจารย์ธรอธิบายเพิ่มเติมค่ะบอกว่าบริเวณป่าชายเลนและแหล่งหญ้าทะเลบริเวณนั้นถือว่าเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อนซึ่งปลาหมอคางดำจะไปกินสัตว์เหล่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วแถบป่าชายเลนอันนี้ต้องระวังและการที่ยังไม่พบปลาหมอคางดำตามเกาะกลางทะเลในทะเลต่างๆเพราะว่ามันอยู่ในน้ำทะเลที่มีค่าความเค็มสูงไม่ได้ค่ะแต่ก็เป็นสิ่งที่ภาครัฐต้องเฝ้าระวังเพราะว่าอาจจะติดไปกับการขนย้ายปลาเศรษฐกิจตัวอื่นก็เป็นไปได้นะคะนี่เป็นข้อแนะนำให้หน่วยงานภาครัฐต้องเร่งควบคุมค่ะ
ในบางพื้นที่ของประเทศไทยเนี่ยที่ มันยังปลาหมอยังไปเองไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นตามเกาะใหญ่ๆซึ่งมีป่าชายเลนแล้วก็หญ้าทะเลอย่างเงี้ยถ้าเกิดปลาหมอข้ามไปมันก็จะส่งผลกระทบกับไอ้เกาะพวกนั้นนะครับ แต่ปลาหมอคงไม่สามารถจะว่ายน้ำตัดทะเลข้ามไปเกาะสมุยหรือไปเกาะกูดหรือเกาะอะไรพวกนี้ได้เพราะมันไกลเกินไปเพราะฉะนั้นในพื้นที่เหล่านั้นเนี่ยเราก็ต้องพยายามเข้มงวดสูงสุดนะฮะเพื่อไม่ให้เกิดมีปลา ปลาหมอข้ามไปส่งผลกระทบในพื้นที่นั้นนะครับอาจจะต้องคอยตรวจตราดูแลว่าถ้าเกิดเห็นมันเนี่ย ก็อาจจะต้องรีบจัดจัดการกับปลาหมอตั้งแต่จำนวนน้อยๆอยู่
ในช่วงประมาณ สอง สัปดาห์ที่เราติดตามข่าวปลาหมอคางดำพบแล้วใน สิบสี่ จังหวัดนะคะ ส่วนใหญ่เป็นจังหวัดบริเวณอ่าวไทยตอนใน จุดแรกที่พบคือสมุทรสงครามและเพชรบุรี ส่วนระยองไปพบที่ปากน้ำประแส ปากคลองแกลง และปากน้ำระยอง ผู้ใหญ่บ้านตำบลคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการ จับปลาหมอคางดำขึ้นมาจากคลอง แล้วชี้ให้ดูความสามารถในการแพร่พันธุ์ขยายพันธุ์ของปลาพันธุ์นี้นะคะ
ให้ดูภาพชัดๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ภาพนี้ก็คือตัวผู้อมไข่เอาไว้เต็มปากเพื่อฟักเป็นตัวอ่อนค่ะ ซึ่งปลาหมอคางดำผสมพันธุ์ได้ทุกๆ ยี่สิบสอง วัน และในการตั้งท้องแต่ละครั้งก็ฟักไข่ได้ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ฟอง หลังจากนั้นจบก็ตั้งท้องต่อได้ทันทีนะคะ ผู้ใหญ่บ้านบอกว่ากังวลมากเพราะว่าปลาหมอคางดำแพร่พันธุ์อย่างรวดเร็วและมันกินทุกอย่าง โดยเฉพาะสัตว์น้ำวัยอ่อน และอาหารของสัตว์น้ำวัยอ่อนค่ะ